ครับสวัสดีนักศึกษาในระดับชั้นปวสทุกคนนะครับพบกับครูเช่นเคยในรายวิชาทักษะภาษาไทยเชิงวิชาชีพซึ่งวันนี้นะครับจะไม่ใช่คลิปวิดีโอที่จะบรรยายให้ความรู้ในเรื่องเนื้อหารายวิชาและแต่จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดประจำหน่วยการเรียนรู้ทุกแบบฝึกหัดที่ครูได้มอบหมายทั้งภาคการศึกษาภาคเรียนนี้นะครับโดยครูจะแบ่งคลิป เป็นกี่ตอนก็แล้วแต่แหละแต่ว่าสัปดาห์นี้พบกันในคลิปแรกก่อนสองหน่วยแรกนะครับ อ่ะวันนี้แบบฝึกหัดที่เราจะเฉลยกันนะครับมีอยู่สองหน่วยและกันหน่วยที่สามยังไม่เฉลยนะหน่วยแรกนะครับในเรื่องของภาษาไทย เพื่ออาชีพนะครับครูได้สั่งสองแบบฝึกหัดใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะแล้วก็ แบบฝึกหัดเอาแบบทดสอบหลังเรียนตอนที่สองส่วนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับในเรื่องของภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ครูได้มอบหมายให้พวกเราทำสองแบบฝึกหัดด้วยกัน แบบฝึกหัดแรกเป็นแบบฝึกหัด นอกนะหนังสือเรียนแบบฝึกเสริมทักษะนอกหนังสือเรียน นะครับเรื่องจำแนกแยกคำศัพท์และแบบฝึกหัดที่สองในเรื่องของแบบทดสอบหลังเรียนตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับวันนี้จะเฉลยสองหน่วยการเรียนรู้ก่อนนะครับนะ อ่ะเรามาดูหน่วยแรกนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องของภาษาไทยเพื่ออาชีพนะครับภาษาไทยเพื่ออาชีพอ่ะ ดูนะภาษาไทยเพื่ออาชีพนั้นมีอยู่สองแบบฝึกหัดเนาะนะครับแบบสองแบบฝึกเสริมทักษะนะครับใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเป็นการเลือกคำที่ถูกต้องเติมลงในช่องว่างและแบบฝึกหัดที่สองเป็นแบบทดสอบหลังเรียนคือเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะให้พวกเราเลือกคำตอบที่ถูกต้องเติมลงในช่องว่างนะครับง่ายมากนะแบบฝึกหัดนี้นะครับนะร้านนี้ขาย ราดหน้านะครับอร่อยมาก อาหารง่ายๆยอดนิยมคือข้าวกะเพรานะครับกะเพราจำไว้นะคำว่ากะไม่มีรอเรือควบกล้ำนะจะต้องใช้คำว่ากะเพรานะครับนะ ข้อที่สามช่างเย็บผ้าฝีมือ ประณีตนะครับมากนะยามเฝ้าสังเกตนะคำว่าสังเกตไม่มีสระอุตรงต่อเต่านะครับตำรวจตำรวจข้อห้าตำรวจอะไร ตำรวจสืบสวนหาตัวคนร้ายคือยังไม่พบคนร้ายอ่ะจะสอบสวนได้ไงต้องสืบสวนนะครับเนี่ยข้อหกนักเรียนขอ อนุญาตนะอนุญาตไม่มีต่อเต่าสระอินะไม่มีสระอิมันต่อเต่า ข้อเจ็ดวันเกิดต้องรีบไปซื้อเค้กนะครับไม่ใช่ไม้แต่คูนะใช้ไม้โท ข้อแปดเขาอายุยี่สิบห้าปีเข้าวัยเบญจ เพสนะครับใช้สอเสือสะกดนั่นเองนะครับต่อไปข้อเก้าอันตรายอย่ายื่นศีรษะออกนอกรถสอสลาสระอีรอเรือสรสีแล้วก็สระอะนะครับศีรษะ ต่อไปคนไข้รีบไปพบแพทย์ที่คลินิกนะครับไม่ใช่คลินิกนะอ่ะถึงตรงนี้แล้วสิบข้อแล้วนะตรวจให้คะแนนนะว่าได้กี่คะแนนต่อไปข้อที่สิบเอ็ดครับ เธอป่วยเป็นโรคโค วิดนะดอเด็กสะกดนะโควิดโควิด สิบเก้า ข้อสิบสองนะวัด จัดงานเดินจงกรมนะครับกรอเรือและมอม้า ข้อที่สิบสามรายการ จัดเล่น จัดเล่นอะไร จัดเล่นเกมนะครับเกมสระเอกอไก่มอม้านะครับสวัสดีค่ะนะไม่ใช่สวัสดีนะค่ะวันนี้อากาศดีมากนะครับสวนนี้มีสับปะรดนะครับสับปะรดนะสอเสือแม่กาศบอยไม้ปอปลาสระอะรอเรือแล้วก็ดอเด็กสะกด ข้อสิบหกฉันรำคาญนะครับฉันรำคาญ นะยุงพวกนี้ชุมจริงๆนะครับ สิบเจ็ดแม่ส่งธนานัทนะครับแม่ส่งธนานัท ข้อสิบแปด กุหลาบดอกนี้มีเก อะไรเกสรนะครับสอเสือรอเรือนะครับเกสร ข้อที่สิบเก้าครอบครัวเราไปดูภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์ตอรอทันตคาตและข้อยี่สิบพระออกบิณฑ บาตนะครับต่อเต่าสะกดตัวเดียวไม่มีรอเรือตามมานะครับนะอ่ะยี่สิบข้อนี้รวมคะแนนรวมคะแนน ต่อไป นะเรามาดูแบบทดสอบหลังเรียนตอนที่สองบ้างนะจงเติมคำในช่องว่างข้อแรกบอกว่าการเลือกใช้คำนะครับ ที่ถูกต้องในการสื่อสารจะมีผลคือมีผลดีการสื่อสารของเรานั้นจะบรรลุวัตถุประสงค์หรือว่า สื่อสารได้สำเร็จหรือเรียกได้ว่าสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับข้อสองการสื่อสารในสถานฝึกงาน มีปัญหานะการสื่อสารในสถานที่ฝึกงานมีปัญหาคือการสื่อสารอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันการปฏิบัติงานจึงอาจจะปฏิบัติงานได้ไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์นะครับอ่ะข้อสามประเภทของสารมีอยู่ด้วยกัน เจ็ดประเภทนะครับเจ็ดประเภทเจ็ดประเภทมีอะไรบ้างเจ็ดประเภทมีอะไรบ้าง ประเภทแรกบอกว่าสารที่ให้ข้อเท็จจริง ประเภทที่สองสารที่ให้ข้อคิดเห็น สารประเภทที่สามคือสารประเมินคุณค่าสารประเภทที่สี่คือสารแนะนำสั่งสอน สารประเภทที่ห้าคือสารสังเกตนะประเภทที่หกคือแนวคิดใหม่และประเภทที่เจ็ดคือสุนทรียศาสตร์สุนทรียศาสตร์ ข้อสี่ระดับของภาษามีอยู่ด้วยกันสามระดับ ระดับแรกคือภาษาแบบแผน อย่างที่สองคือภาษากึ่งแบบแผนและนะประเภทระดับที่สามคือภาษาปากภาษาปากนะครับข้อที่ห้าความสำคัญของการสื่อสาร นะฮะ คืออะไร คือการสร้างความเข้าใจ ซึ่งเข้าใจนะและจะทำให้สามารถปฏิบัติงานหรือปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องอันนี้เป็นความสำคัญของการสื่อสารเมื่อเราเข้าใจเราย่อมที่จะปฏิบัติงานตามคำสั่งหรือสิ่งที่ผู้ส่งสารสื่อสารนั้นมาได้อย่างถูกต้องนะครับต่อไปข้อเจ็ดอ่ะข้อหกนะครับข้อหก ใจความสำคัญของสารมีประโยชน์คือ คือ ทำให้นะเข้าใจวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้ผู้รับสารเข้าใจเพราะฉะนั้นนะฮะ ใจความของสารใจความสำคัญมันจะต้องกระชับสั้น นะฮะเวลาส่งสารเข้าไปผู้ส่งสารส่งสารให้ผู้รับสารรับทราบผู้รับสารจะรับทราบใจความสำคัญและสามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องอันนี้เป็นใจความสำคัญของสารมีประโยชน์มีประโยชน์นะครับข้อเจ็ด เขียนคำที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารมาจำนวนสี่คำโอ้โหนะฮะ มีอะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารผู้ส่งสาร ผู้รับสาร สื่อ สาร อ่าสื่อ สื่อหรือช่องทางสารนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับสี่คำนะฮะต่อไปข้อแปดอุปกรณ์การสื่อสารในงานอาชีพที่นะต้องการความรวดเร็วนะต้องการความรวดเร็ว อุปกรณ์ การสื่อสารในงานอาชีพที่ต้องการความรวดเร็วคือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์สิ่งเหล่านี้ รวดเร็วมากรวดเร็วมากข้อที่เก้าคุณธรรมของผู้สื่อสารหมายถึงอะไรหมายถึงความรับผิดชอบและจะต้องสื่อสารด้วยข้อเท็จจริงนะจะต้องสื่อสารด้วยข้อเท็จจริงและข้อสิบการโฆษณาสินค้าจะต้องใช้สื่อหรืออุปกรณ์นะจะต้องใช้สื่อหรืออุปกรณ์ คือถ้าเราจะโฆษณาสินค้าเราจะต้องมี ตัวสินค้าให้เขาดู ยิ่งถ้าเป็นสินค้าที่สามารถจะต้องทดลองใช้ได้เราควรที่จะมีให้เขาดูเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเราอาจจะเป็นภาพหรือวิดีโอนะของสินค้านั้นๆเป็นการนำเสนอให้เขาได้รับทราบนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไป เรามาดูหน่วยการเรียนรู้ที่สองบ้างนะหน่วยการเรียนรู้ที่สองจะมี จะมีแบบฝึกเสริมทักษะนอกหนังสือเรียน แล้วก็มีแบบฝึกเสริมทักษะในหนังสือเรียนซึ่งแบบฝึกเสริมทักษะนอกหนังสือเรียนก็เป็น ใบงาน ใบงานนะกิจกรรมจำแนกแยกคำศัพท์ครูให้คำศัพท์ ให้กับนักศึกษามาทั้งหมดยี่สิบห้าคำ โอ้โห นะฮะแล้วให้นักศึกษาจำแนกว่าอีกยี่สิบห้าคำที่ครูเข้าผสมปนเปมั่วไปหมดในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยนะ เป็นคำเป็นคำชนิดใดบ้างในเจ็ดชนิดคำประสมคำซ้อนคำซ้ำคำสมาสแบบสมาสคำสมาสแบบสนธิคำทับศัพท์คำศัพท์บัญญัติเป็นคำชนิดใดบ้างเป็นคำแบบใดบ้างอ่านะฮะอ่ะเรามาดูคำชัดๆอ่ะเรามาดูคำชัดๆคณิตกรเกลียดเกลียดปากตลาดธันวาคม ขายหน้าหมูหมูวรรณคดีอ่อนน้อมดูแล แบดมินตันเครื่องพิมพ์ค่อยค่อยตำรวจโจรผู้ร้ายคอนเสิร์ตราโชวาทลอตเตอรี่โทรทัศน์วาตภัยซอสแข้งขาติดใจ ปรเมนน้ำแข็งสุขภาพ ยี่สิบห้าคำนี้เรามาดูคำแรกนะฮะคำแรกคณิตกร คณิตกร คณิตกรเป็นคำชนิดใดคณิตกรเป็นคำชนิดใด คณิตกรเป็นคำศัพท์บัญญัตินะคณิตกรเป็นคำศัพท์บัญญัติ เกลียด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 เป็นคำ ซ้ำนะครับเกลียดเกลียดเป็นคำซ้ำนะฮะ คำว่าปากตลาดเป็นคำประสมธันวาคมเป็นคำสมาสแบบสนธิ ขายหน้าเป็นคำประสมหมูหมูเป็นคำซ้ำวรรณคดีเป็นคำสมาสแบบสมาส อ่อนน้อมเป็นคำซ้อนดูแลเป็นคำซ้อนแบดมินตันเป็นคำทับศัพท์เครื่องพิมพ์เป็นคำศัพท์บัญญัตินะฮะเครื่องพิมพ์เป็นศัพท์บัญญัติค่อยค่อยเป็นคำซ้ำ ตำรวจเป็นศัพท์บัญญัติโจรผู้ร้ายเป็นคำซ้อนคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเป็นคำทับศัพท์ ราโชวาทเป็นคำสมาสแบบสนธิลอตเตอรี่เป็นคำทับศัพท์โทรทัศน์เป็นศัพท์บัญญัติวาตะภัยเป็นคำสมาสแบบสมาสซอสนะฮะซอสเป็นศัพท์ บัญญัตินะครับแข้งขาแข้งขาเป็นอะไร แข้งขา นะครับคำว่าแข้งขาเป็นคำซ้อนนะครับแข้งขาเป็นคำซ้อน ติดใจเป็นคำประสมปรเมนปรเมนปรเมนเป็นคำสมาสแบบสนธิน้ำแข็งเป็นคำประสมสุขภาพสุขภาพเป็นคำสมาสแบบสมาสนะรวมคะแนนรวมคะแนนนะเพราะฉะนั้นคำประสมที่พบก็จะมีคำว่าปากตลาดคำว่าขายหน้าคำว่าติดใจเพราะฉะนั้น นะและคำว่าน้ำแข็งเพราะฉะนั้นคำประสมพบสี่คำ ต่อไปคำซ้อนคำซ้อนพบคำว่า อ่อนน้อมดูแลโจรผู้ร้ายแข้งขาพบอยู่สี่คำ ต่อไปคำซ้ำพบคำว่าเกลียดเกลียด หมูหมูค่อยๆกี่คำสามคำ คำสมาสแบบสมาสพบสามคำคือคำว่าวรรณคดีวาตภัยและสุขภาพ นะฮะคำสมาสแบบสนธินะพบอยู่ทั้งสิ้น สามคำคือคำว่าธันวาคมคำว่าราโชวาทและคำว่าปรเมน คำทับศัพท์พบอยู่สามคำคือคำว่าแบดมินตันนะครับแบดมินตัน คำว่าคอนเสิร์ตคำว่าลอตเตอรี่นะฮะคำศัพท์บัญญัติสุดท้ายพบอยู่ห้าคำ คือคำว่าคณิตกรเครื่องพิมพ์ตำรวจโทรทัศน์และคำว่าซอสนะครับนะพบอยู่ห้าคำนั่นเองนะ ต่อไปเรายังมีแบบทดสอบหลังเรียนอีกของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับนะแบบทดสอบหลังเรียนนี้มีอยู่สิบข้อด้วยกัน นะฮะเป็นการกาก ทำเครื่องหมายกากบาทนะครับหน้า ข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับนะอ่ะเรามาดูข้อแรกข้อใดไม่ใช่ลักษณะของคำไทยคำไทยเป็นคำโดดคำไทยมีลักษณะนามคำไทยมีวรรณยุกต์คำไทยใช้โวหารในการเขียนเพราะฉะนั้นไม่ใช่คือคำไทยสลับที่ของคำในประโยคแล้วความหมายไม่เปลี่ยน ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง แม่กินข้าวแม่กินข้าว ข้าวกินแม่ความหมายเปลี่ยนไหมความหมายเปลี่ยนนะครับนะสลับที่คำในประโยคแล้วความหมายเปลี่ยนต่อไปข้อสองแม่ยายเป็นคำชนิดใดเป็นคำผสมไม่ใช่ซ้ำแน่นอนไม่ใช่ซ้อนแน่นอนไม่ใช่คำโดดและไม่ใช่คำวิเศษเป็นคำผสมคือคำว่าแม่ บวกกับคำว่ายาย ต่อไปข้อสามข้อใดคือลักษณะนามของคำว่าปิ่นโตข้อนี้ง่ายมากตอบคำว่าเถา ข้อสี่สำนวนที่มาจากวรรณคดีไทยคือชักแม่น้ำทั้งห้านะครับนะ ข้อห้าข้อใดเป็นสำนวนที่มีความหมายในทางที่ดีนะความหมายในทางที่ดีคือคมในฝักนะครับ ข้อหกข้อใดเป็นศัพท์บัญญัติ ข้อใดเป็นศัพท์บัญญัติคำศัพท์บัญญัติคอมพิวเตอร์โควต้าแท็กซี่อิเล็กทรอนิกส์อีพวกนี้เป็นทับศัพท์ศัพท์บัญญัติคือคำว่าทัศน์อวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ข้อเจ็ดนะคำในข้อใดไม่ใช้กับพระสงฆ์นะฮะฉันพระฉันข้าวฉันเสร็จจำวัดนอน พระสวดมนต์นมัสการพระเพราะฉะนั้นคำว่าบรรทมเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะไม่ใช้กับพระสงฆ์พระสงฆ์จำวัดคือนอนพระสงฆ์ไม่สามารถบรรทมนะครับข้อแปด ข้อใดใช้คำเปรียบเทียบได้เหมาะสมนะเรามาดู นะครับ โกรธราวไฟสุมขอนรักปานจะกลืนกิน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยดอกมะลิ เผ็ดจนปากจะร้อนเป็นไฟ เธอสวยราวกับนางเอกละครข้อแปดนี้ตอบ ขอไข่รักปานจะกลืนกินคือรักกันมากแทบจะกินกันเลยอะไรประมาณนี้นะข้อเก้าข้อความ กำลังน้อยจะต่อสู้เขาไม่ได้ ตรงกับสำนวนใดโอ้โหข้อนี้ง่ายมาก ตรงกับข้ององูน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะฮะ ข้อสิบข้อใดใช้คำฟุ่มเฟือย การที่ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน การมีความรู้ทำให้คนฉลาด คนขยันย่อมประสบความสำเร็จ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายครูถามว่าสี่ตัวเลือกเนี่ย สามารถ ตัดคำคำใดออกได้ไหมในประโยคหรือสี่ตัวเลือกเนี่ย ข้อความทั้งสี่เนี่ย ถ้าตัดส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วประโยคหรือข้อความนั้นอาจจะมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูข้อห้าข้ององูข้อจอจานแล้วกันขออภัย ตำรวจฆ่าโจรตายทั้งหมดไม่มีใครรอด ครูถามว่าถ้าใช้ประโยคพูดว่าตำรวจฆ่าโจรตายทั้งหมด หนึ่ง สอง ตำรวจฆ่าโจรตายไม่มีใครรอด แปลความหมายเหมือนกันไหมล่ะ คือตายหมดโจรตายเรียบไม่มีใครรอด เพราะฉะนั้นข้อจอจานใช้คำฟุ่มเฟือย นะฮะ อ่ะต่อไปเรามาดูแบบทดสอบหลังเรียนบ้าง แบบทดสอบหลังเรียนบ้างนะฮะ ตอนที่สองจงเติมคำ หรือข้อความลงในช่องว่างต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อแรกศัพท์บัญญัติหมายถึงอะไร ศัพท์บัญญัติหมายถึง การสร้างคำในภาษาไทยขึ้นใหม่เพื่อแทนคำในภาษาต่างประเทศ อย่างเช่นคำว่า television ในภาษาอังกฤษครูอาจจะออกเสียง ไม่ใช่สำเนียงภาษาอังกฤษ เอาว่าเป็นว่าใกล้เคียงแล้วนะฮะสำหรับครูนะ พอมาเป็นคนไทยออกเสียงไม่ถนัดใช้โอ้โห ไม่ได้ เลยบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเรียกใหม่เรียกว่าโทรทัศน์นะฮะอันนี้แหละอันนี้แหละ แต่คำทับศัพท์ หมายถึงใช้คำไทยทับคำภาษาต่างประเทศแสดงว่าอ่านออกเสียงเป็นไงเหมือนกันอย่างเช่นคำว่าเทนนิสซึ่งเป็นกีฬาฟุตบอลนะฟุตบอลโคม่าโคม่า แต่ทับศัพท์กับศัพท์บัญญัติมีความคล้ายคลึงนักศึกษาเคยได้ยินคำว่าคอมพิวเตอร์ไหม คอมพิวเตอร์ฝรั่งเรียกคอมพิวเตอร์ไหมใช่ถ้าเอาคอมพิวเตอร์มาออกข้อสอบแสดงว่าคอมพิวเตอร์เป็นคำทับศัพท์ แต่ถ้าเอาคำว่าคณิตกร เฮ้ยนักศึกษาบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าคณิตกรคณิตกรถ้าเอามาออกข้อสอบเป็นไง จะเป็นคำศัพท์บัญญัติหรือคำทับศัพท์ เป็นคำศัพท์บัญญัติซึ่งบัญญัติขึ้นมาใหม่อีคำว่าคอมพิวเตอร์กับคำว่าคณิตกรครูถามว่าสองคำนี้ ความหมายเหมือนกันไหม เหมือนกัน นะคณิตกรก็คือคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็คือคณิตกรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาไปจำแนกแยกให้มันถูกว่าคำบัญญัติอาศัพท์บัญญัติคืออะไรคำทับศัพท์คืออะไร ต่อไปข้อสามในสังคมไทยระดับของภาษามีความสำคัญคือ เราจะต้องเลือกใช้คำให้มันถูกต้องเหมาะสม ซึ่ง ในสังคม มีสถานะที่แตกต่างกัน บุคคลทั่วไป พระสงฆ์พระบรมวงศานุวงศ์หรือพระมหากษัตริย์จะต้องใช้คำให้มันถูกต้องเหมาะสมนะครับต่อไป ตัวอย่างสำนวนพร้อมความหมายนะให้ยกตัวอย่างสำนวนพร้อมความหมาย ตามสบายฟรีสไตล์ยกตัวอย่างสำนวนแต่ต้องเอาความหมายให้มันถูกต้องแล้วกันนะปิดทองหลังพระนะอะไรอ่ะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าอะไรเงี้ยยกตัวอย่างได้เลยแต่ต้องให้ความหมายให้มันถูกต้องนั่นเองนะครับต่อไปข้อห้าตัวอย่างอุปมาโวหารโอ้โห อุปมาคืออะไรอุปมาคือการใช้คำเปรียบเทียบโดยจะต้องมีคำว่าเหมือนดุจดังราวกับเช่นเชกเช่น ตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเธองามประดุจนางฟ้านางสวรรค์นะฮะเป็นอุปมาโวหารนะครับต่อไปตัวอย่างพรรณนาโวหารพรรณนาโวหารจะต้องเขียนแสดงความรู้สึก ให้มีอารมณ์กระทบกระเทือนเห็นภาพอ่านและเห็นภาพเช่นแม้เธอจะจากไป ฉันก็ยังรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกันโอ้โหหวาน สุดซึ้งนะครับนะเป็นพรรณนาโวหาร ข้อเจ็ดบุคคลที่ใช้ภาษาไทยถูกต้อง ได้แก่ หรือเช่น ใครอ่ะ นักศึกษาลองไปสืบค้นตรงนี้นะว่าใครใช้ภาษาไทยถูกต้อง ถ้าครูจะยกตัวอย่างคือมันมากมายเยอะแยะมากมายบุคคลที่ใช้ภาษาไทยถูกต้องเอาเป็นว่าครูยกตัวอย่างที่เด่นๆเลยคือ ท่านรองศาสตราจารย์สุนีสินธุเดชะ ซึ่งท่านเป็นอดีตอาจารย์ประจำสาขาวิชานะการสอนภาษาไทยนะภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะซึ่งนักศึกษาสามารถยกตัวอย่างได้เยอะแยะมากมาย ข้อแปดปัญหาการใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร นะครับ ปัญหาการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเช่นเช่นอะไรเช่นอะไรการใช้คำผิด สะกดคำผิด ทำให้สื่อสารอาจจะไม่ตรงกันคาดเคลื่อนกันเข้าใจไม่ถูกต้องอันนี้เป็นปัญหาในการใช้ภาษาไทย ข้อเก้า บอกสื่อที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารรวดเร็วในชีวิตประจำวันในยุคปัจจุบันเช่นอะไร โน้ตอ่า เฟซบุ๊ก อะไรอะ ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสื่อที่ใช้ได้รวดเร็ว Instagram Twitter นะฮะ TikTok นี่น่าจะเป็นการรับชมเสียมากกว่านะครับข้อสิบบอกภาษาต่างประเทศที่จำเป็น ที่ต้องใช้ในการสื่อสาร ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะฮะภาษาเหล่านี้มีความจำเป็นมีความจำเป็นนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาครับ ท้ายคาบเรียนในวันนี้นักศึกษาได้ตรวจแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สองเสร็จแล้วนะฮะให้นักศึกษาใช้ปากกาแดงนะตรวจตรวจทำเครื่องหมายตรวจถูกหรือผิดถ้าผิดแก้ไขให้ถูกต้องเอาไว้นะเมื่อครูเฉลยครบทุกหน่วยแล้วครูจะมอบหมายให้พวกเราสแกนไฟล์เป็น พี ดี เอฟ โดยใช้ ใช้แอปพลิเคชัน Cam Scanner ถ้าใครใช้ iOS ก็จะมีอีกแบบหนึ่งอีกอีกแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งง่ายมาก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะ แล้วก็สแกนเนี่ยถ่ายสแกนสแกน แล้วรวมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งนะท้ายภาคเรียนนะซึ่งเดี๋ยวครูจะมอบหมายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ให้พวกเราติ๊กก่อนว่าถูก แต่ถ้าผิดให้แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับนะอ่ะสำหรับคาบเรียนในวันนี้ที่ครูได้เฉลยแบบฝึกหัดประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ครูได้มอบหมายนะครับทั้งสองหน่วยการเรียนรู้ ก็หวังว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้เพิ่มเติม และก็ไขข้อสงสัยอาจที่จะอาจจะมีการติดค้างบางส่วนบางประการที่อาจจะไม่กล้าถามครู ครูก็ได้บรรยายเสริมความเข้าใจให้พวกเราแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับคาบเรียนหน้าคงจะพบกันใหม่ ซึ่งครูก็เฉลยแบบฝึกหัด แล้วก็มีสิ่งที่จะนัดหมายต่อไปอีกเหมือนกันนะครับนะอ่ะสำหรับคาบเรียนนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ให้พวกเรานะรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะให้ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนนะครับ